EU ระส่ำค่ะ อิตาลีจ่อแตกแถวได้นายกหญิงคนแรกเมินสหรัฐเลิกแบนรัสเซียประชาชนประท้วงให้ลาออกจากสหภาพยุโรปค่ะ ชัยชนะจากการเลือกตั้งทั่วไปของจอร์เจียเมโลนีผู้นำพรรคพาราดอนแห่งอิตาลีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่เพียงจะทำให้เธอได้ขึ้นเป็นนายกหญิงคนแรกของอิตาลีนะคะแต่เธอค่ะก็ยังจะได้เป็นผู้นำจากพรรคขวาจัดคนแรกนับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2ที่ได้จัดตั้งรัฐบาลซึ่งหมายถึงอาจมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างประเทศอย่างกลับหัวคือเลิกคว่ำบาตรรัสเซียเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตพลังงานตามที่แนวร่วมฝ่ายขวาของอิตาลีประกาศไว้ขณะที่ประชาชนหลายประเทศใน EU ค่ะก็ยังมีการประท้วงเดือดในประเทศสมาชิกในประเด็นราคาพลังงานและต่อต้านสหภาพยุโรปอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน 27 กันยายน 2565 ค่ะสำนักข่าวรัสเซียทูเดย์และ Politico รายงานว่าพรรคพาราดอนแห่งอิตาลีหรือพรรค FDL ตามภาษาอิตาลีนะคะก็คว้าชัยในการเลือกตั้งทั่วไปค่ะดันจอร์เจียเมโลนีหัวหน้าพรรคหญิงค่ะขึ้นเป็นนายกคนต่อไปอย่างแน่นอนชัยชนะของจอร์เจียเมโลนีค่ะยังจะทำให้เธอเป็นผู้นำจากพรรคขวาจัดคนแรกนับตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่ได้ขึ้นจัดตั้งรัฐบาลค่ะก็ถือเป็นการเปลี่ยนทิศทางที่ชัดเจนสำหรับอิตาลีและทำให้ EU เกิดความกังวลไม่น้อยเนื่องจากนโยบายที่จะเปลี่ยนไปขณะที่ปัญหาทางเศรษฐกิจของอิตาลีซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 3 ของ EU ก็รุงเร้าไม่ต่างจากหลายประเทศในยุโรปนั่นคืออัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงผลกระทบจากสงครามในยูเครนและปัญหาวิกฤตพลังงานอิตาลีเป็นประเทศล่าสุดใน EU ที่พรรคนิยมขวาจัดซึ่งมีแนวความคิดต่อต้าน EU ได้ขึ้นมามีอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาลโดยก่อนหน้านี้ค่ะภายในเวลาไม่ถึง2สัปดาห์พรรคขวาจัดของสวีเดนก็เพิ่งชนะการเลือกตั้งมาอย่างสดๆร้อนๆภารกิจท้าทายที่กำลังรออยู่คือประเด็นทางเศรษฐกิจซึ่งน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่สุดจุดแข็งของรัฐบาลใหม่น่าจะเป็นการที่กฎหมายเลือกตั้งของอิตาลีเอื้ออำนวยให้พรรคการเมืองที่มีคะแนนเสียงสูงสุดจัดตั้งรัฐบาลผสมซึ่งที่ผ่านมาพรรคร่วมที่มีแนวทางอนุรักษ์นิยมหรือฝ่ายขวามักรวมตัวกันได้ดีแตกต่างจากพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายที่มักคิดเห็นขัดแย้งและกระจัดกระจายกันมากกว่าเมื่อได้ขึ้นดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้วเมโลนีต้องการให้ทบทวนโครงการการปฏิรูปในสมัยรัฐบาลชุดก่อนอีกครั้งเนื่องจากวิกฤตด้านพลังงานทำให้อิตาลีได้รับแรงกดดันด้านงบประมาณมากขึ้นทั้งนี้เท่าที่ผ่านมาในสมัยรัฐบาลนายดรากิเขาต้องการผลักดันการปฏิรูปซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้อิตาลีได้รับเงินช่วยเหลือและกู้ยืมเพื่อการฟื้นฟูหลังโควิด -19 วงเงินราว 200,000 ล้านยูโรจากสหภาพยุโรปฉะนั้นถ้าเมโลนีทำตามคำสัญญาหาเสียงว่าจะเลิกคว่ำบาตรรัสเซียอาจปิดโอกาสรับเงินก้อนนี้เพราะ EU ลงโทษฮังการีมาแล้วเพราะไม่คว่ำบาตรพลังงานรัสเซียก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะรักษาสัญญาตามใจประชาชนหรือจะเดินตามรอยรัฐบาลเก่าค่ะแม้จะทราบผลคะแนนอย่างเป็นทางการแล้วก็ตามแต่คงต้องใช้เวลาอีกประมาณเดือนครึ่งกว่าจะตั้งรัฐบาลใหม่ได้สำเร็จโดยภายในกลางเดือนตุลาคมสมาชิกสภานิติบัญญัติจะลงคะแนนเลือกตั้งประธานรัฐสภา จากนั้นประธานาธิบดีเซอร์โจ มัตเตเรล่าจะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ จากนั้นนายกคนใหม่จะเป็นผู้เสนอรายชื่อคณะรัฐมนตรีที่ต้องได้รับการยืนยันจากประธานาธิบดี และได้รับอนุมัติจากรัฐสภาผ่านการลงคะแนน ดังนั้นกว่าชาวอิตาลีจะได้รัฐบาลใหม่ก็จะราวกลางเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ สถานการณ์แนวโน้มรัฐบาลปีกขวาแจ้งเกิดในอิตาลีทำให้เกิดความกังวลในบรัสเซลส์ โดยประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยน ได้แสดงท่าทีคุกคามต่อพวกเขาก่อนการลงคะแนนเสียง ถึงกับมีการขู่ว่าจะตัดเงินช่วยเหลือเหมือนที่ทำกับฮังการี ซึ่งยิ่งผลักฮังการีเอียงมาใกล้รัสเซียมากยิ่งขึ้น เพราะรัสเซียพร้อมอ้าแขนช่วยเหลือทั้งเรื่องพลังงานราคาถูก และงบประมาณก้อนใหญ่ในการลงทุนร่วมโครงสร้างพื้นฐาน โดยขนาดเศรษฐกิจของอิตาลีซึ่งใหญ่เป็นอันดับ 3 ของสหภาพยุโรป และสถานะสมาชิกผู้ก่อตั้งสหภาพยุโรป การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของเมโลนีจะเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงต่อยุโรปอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะทำลายแผนเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดเดิมทั้งหมดก็ตาม แต่มาเตโอ ซันวินีค่ะ พันธมิตรของเมโลนีผู้นำของสันนิบาตและพรรคฝ่ายขวาอื่นๆ ในกลุ่มพันธมิตรที่มีศักยภาพ ได้ส่งเสริมจุดยืนที่เป็นมิตรกับรัสเซียอย่างเปิดเผย เขาเรียกร้องให้สหภาพยุโรปทบทวนมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียในสัปดาห์นี้ทำให้เกิดความกลัวในกรุงบรัสเซลส์ว่ามาตรการใหม่ในการต่อต้านรัสเซียจะยิ่งมากยิ่งขึ้น เมื่อกลุ่มพันธมิตรเมโลนีซันวินีเข้ากลุ่มอำนาจด้านสถานการณ์ของสหภาพยุโรปเกี่ยวกับวิกฤตพลังงานยังคงริบหรี่การลดการพึ่งพาแหล่งก๊าซธรรมชาติของรัสเซียเป็นไปไม่ได้สำหรับสหภาพยุโรปไปจนถึงปีหน้า โดยอ้างถึงการศึกษาโดยบริษัทยาคอบแอนด์พาร์ทเนอร์บริษัทที่ปรึกษาอดีตแผนกรัสเซียของแมคคินเซย์ยาคอบแอนด์พาร์ทเนอร์ระบุว่า 70% ของกำลังการผลิตปุ๋ยไนโตรเจนในสหภาพยุโรปต้องหยุดลงแล้ว การผลิตอลูมิเนียมลดลง 25% และการผลิตเหล็ก 5% ผลการศึกษาชี้ว่าการผลิตที่ลดลงมีแนวโน้มที่จะดำเนินต่อไป แม้ในฤดูหนาวที่ไม่หนาวรุนแรงก็ตาม เอเลนา คุสเนโซวาค่ะหุ้นส่วนของบริษัทกล่าวว่าในมุมมองของปี 2023 การปฏิเสธก๊าซของรัสเซีย หมายถึงการขาดดุล 40-60 พันล้านลูกบาศก์เมตรสำหรับประเทศในยุโรป แม้จะรักษาการประหยัดก๊าซในปัจจุบันตลอดปี 2566 ก็ตามค่ะ สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด 260 กรัม ราคา 239 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ 5 กล่องแถม 1 กล่องทันทีในราคาเพียง 1,090 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ 021146663 รีบโทรมาเลยนะคะ